สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่ช่อง n.mek_tv อีกแล้ว ซึ่งวันนี้เนี่ยจะเป็น vlog 1 วันกับเมฆครับทุกคนเป็นวันสอบปลายภาควันสุดท้ายของเมฆตอนนี้เป็นเวลา 5:45 นะทุกคนก็คือยังไม่พร้อมออกจากบ้าน วันนี้ดีดอะไรไม่รู้ก็เลยแบบตื่นเช้าแม่งมาเลยตี 4เอากล้องไม่โฟกัสอีกตื่นเช้าไปเลยตี 4อ่ะแล้วก็แต่แบบลุกอาบน้ำประมาณ5 5อะไรวะตี 5คือโทนเนอร์แผ่นอะไรดีนะเว้ยแบบรู้สึกว่าแบบหน้าแห้งๆใช่ปะแปะแล้วแบบชุ่มชื้นดีแบบว่าปกติเมื่อก่อนจะชอบหน้ามันแบบมันมากอะระหว่างวัน แต่ถ้าแปะตอนเช้าอะระหว่างวันอะน่าจะไม่มันมาก ผู้ชายก็ใช้ได้นะครับทุกคนไม่ต้องกลัวแบบเฮ้ยพี่ผู้ชายให้พี่แปะนี่วะไม่ใช้ได้เหมือนกัน ซึ่งวันนี้เนี่ยสอบวิทย์เลยครับแรก วันนี้เนี่ยแผนของเราคือจะไปสยามต่อนะครับทุกคนเพราะว่าเรามีถ่ายงานที่สยามด้วยฮัลโหล
ไม่
ว่า
โอเค
ไอ้ไทม์กูถ่าย vlog อยู่
เหรอ
นั่นแหละกูตัดลงด้วยบอกเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนจะออกจากบ้านเลยแล้วกันทุกคน แล้วก็เดี๋ยวไปโรงเรียนอะไรยังไงอีกทีนึงเดี๋ยวถ่ายให้ดูแล้วกันนะ รีบไปวิ่งเลยได้ไหมอ่ะ
วิ่งทำไม
อยากถึงไวๆแล้วอ่ะ ไม่ทำก็ มึงกูถามจริงแล้วล้างเหรอวะไอ้สัตว์ไม่มี ทำไมไม่มีของเลยอ่ะดูในตู้ดิ
เร็ว
ตอนนี้ก็ถึงเวลาเข้าแถวแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเข้าแถวเลยวันนี้ทำไมเขาไม่ได้ทำแบบโดมติดแอร์วะอยากเข้าแถวเลยไหนม.3คือไหนอ่ะอันนู้นโอ้โหหน้ามืดเบ้าดูในกล้องดิมึงไม่มีใคร ขอยืนรอก่อนได้ปะ คือกูไม่อยากกูอยากถือแบบมุมแบบสูงๆนะเว้ยแต่มันอายคนอ่ะ นั่งก่อนดิ อุ้ย กูตกใจหมดเสียงกูดังใช่ไหมเอ้ยนั่งครูมาแล้ว ตอนนี้เรากำลังเดินไปสอบนะครับทุกคนเพราะว่าเมื่อกี้เข้าแถวเสร็จแล้วแล้วก็วิชาแรกเป็นวิทยาศาสตร์เนาะ อยากเลิกเรียนแล้วเนี่ยอยากไปสยามแล้วเรียนไปสยามในงบ100 บาทผูแค่ค่าเดินทางก็หมดแล้วตอนนี้ก็กำลังจะไป เสียงดังว่ะ
มีลิป
กำลังจะ
มีลิปติกไหมครูขอยืม
ตอนนี้ก็กลับนั่นแหละตอนนี้ก็กำลังจะไปสอบคนเจอกันหลังสอบเสร็จวิชาแรกง่ายพอวิชาแรก
ง่ายพ่อมึงอ่ะ
ตอนนี้เราก็เสพเสร็จตอนนี้ก็สอบเสร็จแล้วครับทุกคนกำลังจะไปกินข้าวเฮ้ยทำไมส่งผมไปดีเพิ่งเห็นในไทม์ไปช่างแม่งเฮ้ยอ้ายอ่ะปิดกล้องก่อนได้ป่ะเดี๋ยวซื้อข้าวก่อนทุกคน
โอ้ยเหนือไม่ไหวครับ
เราจะมากินไส้กลวยไส้กรอกแดง แข็ง ซื้อน้ำก่อนซื้อก่อนตรงตู้ก่อนน้ำมีน้ำขายป่าวะ อะไรดีอ่ะตอนนี้ ไม่มีอะไรดีเลยอ่ะ ไม่มีอะไรดีเลยอ่ะเอาไหนดีอ่ะ มันไม่มีน้ำเปล่าขายหรอมันไม่มีน้ำเปล่า มันกี่บาทอ่ะ เชี่ย ขับอะไร เห็นไหมจอแกะอะไรของมึงเนี่ย กินไม่ได้เทหน่อยเอาน้อยเดียวน้อยน้อยได้รสอะไรอ่ะ
ไม่
รสอะไรมันม่วงเหรอสีม่วงคือรสอะไรวะองุ่นเนาะขอสีชมพูเฮ้ยชมพู
แดง
แดงก็ได้วะขอสีเขียวของกูนะเว้ยกูซื้อมาทำ ห้ามของกูมึงมีเสร็จไม่แบ่งเหรอ
ได้เราเรียกกู
เฮ้ยอะไร ดูมาขี้ก่อนเลยที่ต้นดูนะ เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยถ้าเอามา เอาไปแล้วอ่ะ มันเอาไปกินกับคนอื่น ทั้งที่กูเป็นคนจ่ายตังค์เอาขึ้นมาอยากได้สีแดงสีแดงเขียวรสอะไรอ่ะกีวีเหรอสีเขียวคือรสอะไรอ่ะ อร่อยยะ อร่อย เอาอร่อยจริงๆมันมีความหอม ขออีกขออีก มึงอย่ามางกแล้วมาของก็ถึงกู
กูบอกว่าอะไรสีแดงหมดแล้ว
กูหมายถึงเอาอันอื่นมาให้ฉัน
<laughs> เอาอันอื่นมาให้ฉัน
ใครยัง
ใช่แล้วพูดเลย
สวัสดีค่ะทุกคน
ใช่ขอได้ปะ
แต่ไม่ห้ามตัด footage ออกนะ
เออ อะไรวะเดี๋ยวเราขอไปสอบช่วงบ่ายเสร็จกันนะครับทุกคนเดี๋ยวมาอีกทีหนึ่งเพราะว่าน่าจะถ่ายที่สยามนานมาก เพื่อนทิ้งเพื่อนไม่รอเราไอ้ทามมึงทิ้งกูเหรอ เดี๋ยวเราจะไปส่งงานวิกกันนะครับทุกคนแล้วก็ส่งเสร็จก็จะไปไหนนะไปสยามต่อเลยวันนี้ทำคอนเทนต์นะใครทักที่สยามแจก5 ล้านบาท คุณลินร้อนมากอุ้ยเสียงดัง กูนึกว่าอีกนิดนึงอูดเดินหน้าโรงเรียนแล้วเนี่ยไอ้สัตว์เลย ตอนนี้เราก็กำลังไปสยามนะครับทุกคนเราจะไปเป็นเด็กหยามวันเดย์ ตอนนี้เราก็รอเพื่อนอีกคนมานะครับทุกคนเพราะว่ามันช้า
สถานีต่อไปพหลโยธิน 24 Next station สยาม ประตูรถจะเปิดด้านขวา
ตอนนี้ถึงสยามแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปถ่ายงานก่อน เมื่อกี้เราก็ถ่ายงานเสร็จแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวจะไป MBK ไปดูเลยนะมันชื่อโมเดลอะไรนะ
ดอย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 
ดอยก็เดี๋ยวไปดูด้วยกันว่ามีอะไรบ้างเฮ้ยวงบาสเว้ยโพสวีมาคิดขุนพลชุติวัฒน์กิตวิมุกชัยนนท์ณัฐกิจพุทธชัยอ่ะตอนนี้เราอยู่ MBK แล้วครับทุกคนเดี๋ยวจะไปหน้าร้านอนิเมตไปซื้อมันอยู่ในร้านอนิเมตใช่ไหมไอ้ดอยอะไรนะไปตามหาดอยตั้งชื่อคลิปใหม่เลยนะไม่ใช่ vlog แล้วภารกิจตามหาดอยแล้วดาบพิฆาตอสูรมีตัวอะไรบ้างวะดอยอ่ะ
น่าจะมีเกือบทุกตัวอยู่ในอสูรน่าจะไม่ค่อยมี
แต่ประมาณนั้นคือชิโนบุชุบนี่ไงกำลังขึ้นไปชั้น7หรืออยู่ชั้น7วะ
Going up.
ตอนนี้กำลังงงว่าผิดฝั่งเปล่าไม่รู้เอาแล้วบอกอยู่ชั้น7ไม่ใช่เหรออะไรแล้วเป็นตัวเองเป็นคนพามาเองแล้วบอกว่าจำไม่ได้นี่ไงเจอแล้วเห็นปะก็ผิดฝั่งไงไหนอะ นี่ไงถึงแล้ว ทำไมถึงหดหู่ยัง เฮ้ยอันนี้มันนี่ว่ะนี่ไม่ใครจำได้ป่ะรู้จักวะมันอยู่ในดาบพิฆาตอสูรอะจำไม่ได้มันชื่ออะไรนะมันชื่ออะไรนะตัวเนี้ยมันก็มีเขียนอยู่นี่ว่ะมาโคโมะตอนซีซั่น1อะ นี่มันคืออะไรอะกูน่ามีกูตอนแรกอะไม่ใช่
ถูกมากเลย
หรอแต่ละตัวกูไม่รู้จักเลยลืมถ่ายทุกคนเมื่อกี้หลังจากเราออกมาจากร้านอนิเมะก็มาจองคิวตีน้อยรอกินกันเพราะว่าจะได้หิวชิบหายนั่นแหละทุกคนตอนนี้เรารอคิวอยู่อีกไม่นานเพราะว่าเราก็น่าจะคิวใกล้ๆแล้วแหละมาถึงแล้วทุกคนตอนนี้เราก็รอน้ำซุปมาเดี๋ยวไปตักน้ำก่อนดีกว่าเฮ้ยไม่รอกันเลยอะ vlog นี้คือไม่มีอะไรเยอะมากทุกคนเพราะว่าเน้นใช้ชีวิตเฮ้ยมุมนี้ดีกว่า เรากินตี๋น้อยเสร็จแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไป จองคาราโอเกะกันแล้วเขาตรงไหนอะไม่เคยอยู่ตรงนี้เลยว่ะ
ทางนี้
ไม่ขึ้นเหรอทาม แล้วไม่เรียกมันอะ <laughs> แล้วปล่อยมันทิ้งเลยเฮียไม่เรียกเพื่อนเลยเฮียอะไรเลยเนี่ยมาอะไรอีกแล้วเนี่ยกูมาอะไรอีกแล้วเนี่ยเนี่ยทางซ้ายมันมีทางอยู่เว้ย
แค่มาดูหมีเลย
ว้ายพี่น้อย เห็นหูหมีไหม หูหมี
เป็นหูหมีอยู่
ตอนนี้เราออกมาเดินเล่นระหว่างรอคาราโอเกะอุ้ยมีเนยยังไม่กลับ เราออกมาเดินเล่นระหว่างรอ มากับเสมอ
คนเรือไอ้เหี้ย
แล้วกูอัด vlog อยู่เหี้ยถ่ายร้องเพลงอยู่ใน vlog กู ตอนนี้เราร้องคาราโอเกะเสร็จแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวจะไปข้างนอกแล้วก็จะมีคนกลับแล้วแต่ว่าเราจะเดินต่ออีกสักนิดนึง มันวิ่งหนีกูกันนะ โอ๊ย เฮ้ยทำไมกล้องไม่สวยเลยวะเฮ้ยแต่ของจริงสวยมากเวอร์ ไม่เคยขึ้นมาตอนกลางคืนเลยอะ โหหน้าแดงมากในกล้องกลับเลยใช่ไหมให้ทำ ตอนนี้กี่โมงแล้ววะ ทุ่ม 56ก็คนกลับไปแล้ว2 ทุ่มแล้วเนาะกว่าจะถึงบ้านก็ประมาณ3 ทุ่มเกือบ4 ทุ่ม โอเคทุกคนเดี๋ยวเรากลับบ้านเลยแล้วกัน